อีหลาเป็นตาฮักแน่สิไปไสล่ะมากินข้าวนำกันบ่
ไม่ล่ะ อืม ฉันสงสัยว่าฉันจะเรียกคุณยังไงดี
แม่ลาก็เอิ้นว่าซื่อๆก็ได้ มามามากินจุงัวแซ่บๆกันบ่
ฉันต้องการอะไรที่น่าสนใจกว่านี้
นี่ล่ะนี่ล่ะลองจักหน่อยนี่แซ่บเด้อแซ่บเด้อนี่มานั่งมองนี่ไงมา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 นั่งมองนี่แหม่มานั่งด้วยกันมา
น่า ฉันพอใจแบบนี้ ขอบคุณที่ชี้ให้เห็น
เฮ้ยค่อยช่วยกินข้าวนำกันมองนี่แหละสิไปไสละฟ้าวแท้
ฉันฟังอยู่
เอ้าฟังอยู่ก็มาแซมากินแซ่บๆมามาลาเศร้าๆอย่าเว้าหลายมามามา
เหมือนจะเจอปัญหา คุณไม่ได้สำคัญกับฉันขนาดนั้นหรอกนะ
อ้อแต่ละมื้อแต่ละเดย์